สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ วันนี้พวกเรานักการตลาดรุ่นใหม่ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่ โคก หนอง นา โมเดล ที่ชุมชนบ้านหนองร่อง ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับโคกหนองนาว่ามีที่มาที่ไปและความสำคัญอย่างไรบ้าง และผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเรียนรู้ว่าโคกหนองนาสามารถที่จะนำมาปรับใช้กับพื้นที่ที่เรามีอยู่ ให้เกิดความยั่งยืนได้อย่างไร ไปกันเลยครับ
เจ้า เจ้าสวัสดีเจ้า เจ้านางการวิภาปิงวัง เป็นผู้นำชุมชน ในหมู่บ้านหนองร่องหมู่แปดตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้า ในฐานะที่ตัวเก่าเป็นผู้นำต้องอยากทำเพื่อเป็นตัวอย่างของชุมชน ทางกรมพัฒนาชุมชนเปิดประกาศเพื่อมีการรับสมัครการทำเข้าสู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งเจ้าเป็นหนึ่งในโคกหนองนาโมเดลของ ซี แอล เอ็ม ของตำบลบ้านเป้า แล้วก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้คัดสรรและคัดเลือกเข้ามาอยู่ใน โคกหนองนา จากที่ว่าเขามีพื้นที่ทั้งหมดที่เจ้าเสียสละพื้นที่ทั้งหมดสิบกว่าไร่ ทำให้เป็นโคกหนองนาเขาว่าเขาหวังจะเห็นผลที่ว่าเป็นชุมชนต้นแบบชุมชนนำร่องของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ของตำบลบ้านเป้าแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงได้เป็นโอกาสที่ดีที่ว่า เขามีโครงการดีๆเข้ามาสู่เขาก็คือโคกหนองนาทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตร ทฤษฎีใหม่ตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของเขา ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างในพื้นที่เราได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มีการปลูก อ่า ไรนาสวนผสมก็คือว่ามีการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เผาถ่าน สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันก็เป็นอาชีพที่ว่าเราเก็บขาย ตลอดปี คือละอ่อน นปต ละอ่อนหมู่นี้ที่จบมาใหม่ก็คือ เป็นการที่นำละอ่อนมาเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติไปในตัว บ่ใช่ว่าละอ่อนมาเพื่อ หวังเงินค่าตอบแทน ละอ่อนตรงนี้คือจบมาคือละอ่อนในด้านการเกษตร ส่วนมากจะอ่อนละอ่อนในพื้นที่ เด็กในพื้นที่ของเราเอง เราก็มาสอนละอ่อนในการเรียนรู้ทุกอย่าง จากที่บ่เคยทำ จากที่เคยขีดเขียนอยู่ในห้องเนาะ เราก็มาเรียนรู้ว่าการทำปุ๋ยหมักเป็นจั่งใด การลงแปลงผักเป็นจั่งใด ทุกสิ่งทุกอย่างในชุมชนละอ่อนก็ต้องเรียนรู้ไปตัว คือเป็นการทำนำไปประยุกต์แล้วก็กลับไปบ้านเขาก็จะปลูกผักปลูกของเขา ก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาก็จะปลูกฝังเข้าไปในตัว
สวัสดีครับ ผม พลวัฒน์ คำลือสายนะครับ เป็นนักพัฒนาต้นแบบก็ได้ เรียนรู้เกี่ยวกับ เศรษฐกิจ ทฤษฎีใหม่ของในหลวง ร.เก้า ของเราเนี่ยครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนบศรีสุทธะครับผม เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ของศูนย์ตำบลบ้านเป้าครับผม จังหวัดลำปาง ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ในส่วนของโครงการ เพราะว่าเราจะได้นำ การพัฒนาการเรียนรู้ ในสิ่งต่างๆ ทุกด้าน เช่น การปลูกผัก การทำเกษตรกรรม ที่ปลอดสารเคมี หันกลับมาใช้เป็น ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุทั้งหมดครับผม
ผมสรายุทธบุญยุโพครับผมผู้ เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่ตำบลบ้านเป้าครับ ผมผู้รับโครงการผมว่าโครงการนี้ดีมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะครัวเรือนไหนครัวนี้ครัวเรือนนั้น เพราะยังมีในการแบบออกแบบในการเอามือเอามือคือ การสามัคคี นำให้ทุกคนไปช่วยกันวนเวียนกันระหว่างครัวเรือน ให้ครัวเรือนนั้นรู้จักครัวเรือนนี้ แล้วมาช่วยกันพัฒนาต่อยอดครับผม
โคกหนองนาเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เรามีเศรษฐกิจมีรายได้เพิ่มขึ้นนะเจ้า โคกหนองนานะเจ้าก็คือว่าโคกเราปลูกต้นไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง แล้วก็เรามีพืชเศรษฐกิจก็คือปลูกผักปลูกไม้ในครัวเรือน หรือว่าเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เรามีเก็บรายได้หรือขายผลผลิตของเราได้ตลอดปี สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นผลดีและเป็นสิ่งที่ดีสำหรับอ่าครัวเรือนของทุกครัวเรือนทำให้เราสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็มีรายได้ที่ดีและก็พอเพียงสำหรับอ่าชุมชนของเราหรือว่าครัวเรือนของเราอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน นะเจ้า หันหน้าเข้ามาสู่โคกหนองนาโมเดลในอ่าสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่มีครัวเรือน หนึ่งไร่ พื้นที่นี่หนึ่งไร่สามไร่หรือจะเป็นสิบไร่หรือจะเป็นสิบห้าไร่นะเจ้า ตรงนี้สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอได้นะเจ้า
โคก หนอง นา ตำบลบ้านเป้า เราทำได้ เฮ้